สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเอ่อดูพัสดุกันนะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะส่งผ้าไหมมาขายให้เรานะคะ สามารถที่จะติดต่อมาที่เพจของเราได้เลยนะคะ เพจของเรามีชื่อเพจว่ามนตรามหาราณีนะคะ พิมพ์ภาษาไทยนะคะ มนตรามหาราณีของเรานะคะ รับซื้อผ้าไหมผ้าไทยนะคะ รับซื้อผ้านะคะ ทุกชนิดที่เป็นผ้าทอมือนะ ผ้าไหมผ้าทอมือต่างๆนะคะ โอ้แพ็คมาแบบนี้เลย ลูกค้าแพ็คมาดีมากเลย ลูกค้าแพ็คเสื้อมาเป็นแบบ <laughs> เป็นแบบนี้เลยพี่แนน ลูกค้าแพ็คมาดีมากเลยค่ะ
เป็นชิ้นๆหรือเปล่า
แพ็คมาเป็นเป็นเป็นถุงแบบนี้ค่ะเออแพ็คมาค่อนข้างดีมากๆเลย เดี๋ยวแกะให้ดูทีละชิ้นเนาะ แพ็คมาดีจริงๆอืมอ๋อ ตัวนี้เป็นแพรวากาฬสินธุ์คุณ แพรวากาฬสินธุ์ดูดีมากเนี่ยค่ะ แพรวากาฬสินธุ์นะคะ ผ้าไหมแท้นะคะ ผ้าไหมแท้เลยค่ะ สีเหลืองไปหนึ่งตัวนะคะ แพรวากาฬสินธุ์ตัวนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ มนจะบอกว่าท่านใดที่อยากได้นะคะ ผ้าแพรวากาฬสินธุ์ล็อตเนี้ยสวยๆเข้ามาเพียบเลยนะคะ มาดูรุ่นนี้ค่ะพี่แนน พี่แนนรุ่นนี้สวยมากเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ ลายมหาพันมหาราชินีนะคะ พันมหาราชินีแพลนกล้องมาใกล้ๆได้เลยลูกนะ นี่ค่ะ พันมหาราชินีสวยมากนะคะ นี่นะคะ แล้วมีรุ่นไหนที่สวยอีกรุ่นหนึ่งที่มนอยากแนะนำคือนาคไต่เครือนะคะ ตัวนี้นาคไต่เครือ นี่นาคไต่เครือผืนนี้สวยมากและใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ใหม่เอี่ยมณที่นี้คือเป็นงานเอ่อที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะนะคะ ลูกค้าอาจจะซื้อแล้วเก็บไว้ในตู้นะคะ ซื้อแล้วเก็บไว้เนี่ยค่ะ ลายสวยมากๆ คุณดูนะคะ งานพรีเมียมสุดๆเลย อันนี้นาคไต่เครือนะคะ อันนี้เป็นพันมหาราชินีคุณดูงานนะ เนี่ยค่ะ งานทอมือล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แพรวากาฬสินธุ์แท้ ผ้าแพรวากาฬสินธุ์แท้นะคะ ทอมือล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คุณดูนะ นี่ เดี๋ยวให้ดู งามๆท่านใดชอบนะคะ ผ้า ผ้าไหมทอมือนะ ผ้าแพรวา ผ้าทอมือสวยๆ ฝากติดตามนะคะ ที่เพจของเรานะคะ มนตรามหาราณี เนี่ยค่ะ สวยมากๆนะคะ ท่านไหนที่ชอบงานโบราณ งานทอมือ งานทำมือนะคะ มนแนะนำให้ติดตามที่เพจของเราไว้เลยนะคะ เนี่ย สวยมาก ผืนนี้มนบอกเลยว่าเป็นอีกผืนที่คลาสสิก แล้วมีอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ราคาไม่แรงนะคะ ปล่อยราคาน่ารักน่ารักนะ เป็นแพรวากาฬสินธุ์เช่นกันนะคะ แม่แม่เป็นแพรวากาฬสินธุ์เช่นเดียวกัน คลาสสิกมากและสวยมากอ่ะผืนนี้โชว์อย่างนี้หน่อยอ่ะพี่แนนลองถ่ายมาอย่างนี้สิลูกสวยไหมอย่างนี้งามงามนะพี่แนนนะ เนี่ยค่ะลายสวยและคลาสสิกมากนะคะลายพันมหาราชินีต่อมาก็จะเป็นนาคไต่เครือนะคะเป็นรุ่นโบราณอีกรุ่นหนึ่งมาเรามาดูเสื้อกันอีกพี่แนนว่าเข้ามากี่ตัวนะลูกไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ ไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่ขออนุญาตใช้ตัวนี้ดีกว่า อืม อุ้ยแพ็คมาดีมากเลยลูก แม่จิ้มไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่อุ้ยรุ่นนี้ดูดีจังเลยเนี่ยค่ะ รุ่นนี้ดูดีจังเลยรุ่นนี้ก็ งานสภาพดีมากเลยนะคะ คนที่อยากได้งานสวยๆสภาพดีๆติดตามได้ที่เพจของเรานะคะมนตรามหาราณีแล้วก็ท่านไหนที่อยากจะส่งผ้าไหมมาขายส่งมาที่เพจของเรานะ ไหมที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเอ่อ บางทีเนี่ยเก็บเอาไว้ก็ นะคะ ไร้ประโยชน์ส่งมาดีกว่านะคะส่งมาขายให้เราดีกว่าอุ้ยภูไทย นะคะผู้ไทยผู้ไทย ผู้ไทยหล่อๆเลยนี่โอ้ยดูดีมากเลยนะคะตัวนี้เป็นฝ้ายนะแต่เป็นฝ้ายแบบทอแบบผู้ไทยหล่อๆเลยอะค่ะ นะคะสาม ผู้ไทยหล่อๆเลยคุณ ผู้ไทยหล่อๆเลยแล้วก็ท่านไหนที่อยากติดตามนะคะไลฟ์สดของเพจของเรานะคะมนตรามหาราณีของเราเนี่ยนอกจากจะมีผ้าไหมสวยแล้วยังมีพวกเครื่องประดับโบราณนะคะเพชรโบราณเพชรซีกโบราณของโบราณต่างๆเรามีเยอะมากนะคะ อ่ะแพรวากาฬสินธุ์อีกหนึ่งตัวนะคะ คุณดูเลยโอ้โหลายนี้สวยมากพี่แนนแพนกล้องมาใกล้หน่อยได้ไหมลูก แพรวากาฬสินธุ์นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยตัวนี้ งามงามนี่ ชัดไหมลูกมาฝั่งนี้ดิอ่ะ เนี่ยค่ะ แพรวากาฬสินธุ์ลายนี้สวยแต่ว่าแสงเนาะ
แสงในกล้องจะ
แสงในกล้องมันอ่าใช่แต่ว่าของจริงอะสวยตัวเนี้ยแพรวา
จะจืดๆนิดนึงแต่แสงจริงแล้วสวยมาก
รุ่นนี้นะ กี่ตัวแล้วลูก
โห สี่ สี่ตัว เป็นตัวที่ห้า
อืมตัวนี้สวยจังเลยพี่แนน
สวยมาก
อุ้ยดูดีดูตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยเนาะลูกเนาะ
เขียว
ตัวนี้สวยจังเลยเนี่ยค่ะ ตัวนี้สวยจังเลยเนี่ย แพรวากาฬสินธุ์แท้นะคะคุณ ดูดีมากใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ใหม่กริบเลยเนี่ยมนอยากจะบอกเลยว่าตัวนี้ใหม่กริบเลยใหม่เอี่ยมเลย เนี่ยค่ะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ใหม่กริบเลยแล้วสีเขียวตองเนาะ สีแบบคลาสสิกและดูดีมาก ท่านใดอยากจะส่งมาขายส่งมาเลยนะ ติดต่อเราได้ที่เพจนะคะ มนตรามหาราณี นะคะ มนตรามหาราณี ติดต่อมาเลย อันนี้ก็แพรวาเหมือนกันนะ รุ่นนี้แพรวานะคะ แต่ว่าเนื้อฝ้ายนะ ตัวนี้แพรวากาฬสินธุ์แต่เนื้อเป็นฝ้ายนะคะ เนื้อฝ้ายนะ มีฝ้ายมีไหมนะคะ ปนกันไปบ้างเนาะแพ็คมาแบบ
เขากลัวผ้ากินกัน
<laughs> แพ็คมาดีดี แพ็คมาให้ดีเลย อ่า
สีม่วง
สีม่วงนะคะ ดูดีเชียว น่ารักเชียว เนี่ยค่ะ น่ารักเชียว นี่ ดูดีนะคะ ดูดีนะตัวนี้ เดี๋ยวให้เฮียการลองใส่
อืม
อ้าว ตัวนี้ดูดีเลย อาจจะเสร็จเฮียการก็ได้นะ
ไม่ต้องซื้อแล้ว ไม่ต้องซื้อแล้วเสื้อผ้า
<laughs> ไม่ต้องไอ้นี่ละ
สวย
อ่ะ อู้สีครีมดูดีเนาะลูกเนาะ
ครีมสวยมาก
ใช่ ดูดี ดูดีตัวนี้ เรียบหรูดูดีเชียวนะฮะ เรียบหรูดูดีเชียวนะฮะ เนี่ย
แต่สีในกล้อง
สีครีมนี่เป็นลายแพรวากาฬสินธุ์ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยเป็นยกดอกยกลายทั้งหมดเลยนะคะ ของจริงเนี่ยเป็นยกดอกยกลายหมดเลยสวยมาก อ่ะ โอเคนะคะ ก็ท่านไหนที่ชมคลิปนี้นะคะ แล้วอยากที่จะเอ่อส่งผ้าไหมมาขายให้เรา หรือว่าอยากจะติดตามเรานะคะ เข้าไปดูเราได้เลยนะคะ ที่เพจของเราชื่อมนตรามหาราณีนะคะ สามารถส่งผ้ามาขายให้เราได้ หรืออยากจะติดต่อซื้อขายอะไรยังไงก็ฝากที่เพจของเราได้เลยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ